พร้อมไหมคะ แป๊บนึงนะ
ขยับขยับขวาหน่อยขยับขยับด้านนี้ด้าน โอเคครับครับ
พร้อมไหมคะ
หนึ่งสองสาม
ค่ะพี่เบิร์ดคะวันนี้เรามาให้ข้อมูลกับทางดีเอสไอเป็นยังไงบ้างคะ
ก็ไม่เป็นไงครับ ก็ดีใจครับที่ ได้ออกมาแสดงความบริสุทธิ์ แล้วก็ทำตามหน้าที่ แล้วก็ ทำในสิ่งที่เขานัดแล้วครับ แล้วก็ถ้ามีปัญหาหรือ มีเรื่องสำคัญอะไรที่เขา จะขอเพิ่ม ก็ทักมาหาผมโดยตรงได้เลยครับ ครับผมก็ เออก็คือว่า ให้ข้อมูลทาง คดีไปกับทาง ดี เอส ไอ เรียบร้อยหมดแล้วครับ
โอเคขอภาพนิ่ง
เนี่ยเออให้ข้อมูลในเรื่องอะไรบ้างอะ
ก็ทุกเรื่องเลยครับผมครับ
พี่เบิร์ดค่ะแต่หนูขออนุญาตถามย้อนหลังได้ไหมคะว่าตอนที่วันนั้นนะคะที่เกิดเรื่องค่ะ
ครับ
เราทำอะไรอยู่แล้วก็ก่อนหน้านี้ที่คุณแตงโมบอกว่าอยู่ภูเก็ตด้วยกันนะคะเกิดอะไร
อ่า เดี๋ยวผมขออธิบายง่ายๆเลยนะครับ คือว่าผมไปภูเก็ตวันที่สิบเจ็ด แล้วผมกลับจากภูเก็ตวันที่สิบเก้า แล้วคือโมลงเรือวันที่ยี่สิบสี่ แล้วจะมาบอกว่าผมรีบกลับมาวันเดียวอะไรอย่างนั้นอ่ะ ผมก็งง ก็คือว่า ไทม์ไลน์จริง ๆ แล้วอ่ะ คือผมเดินทางวันที่สิบเจ็ดแล้วผมก็กลับกรุงเทพมาวันที่สิบเก้า แล้วรู้สึกว่าโมก็มีถ่ายละครที่เป็นละครที่เขาถ่ายยังไม่จบ ก็คือถ่ายต่อแล้วถ่ายละคร วันที่ยี่สิบสองหรือยี่สิบสามอะไรประมาณเนี้ย ผมอาจจะจำไม่ได้ประมาณเนี้ยครับ
ในวันนั้นนะคะวันที่ลงเรือไปขออนุญาตถามค่ะ
ครับ
ว่าพี่แตงโมบอกอะไรกับเราบ้างคะบอกว่าจะไปทำอะไรคะ
ก็คือ บอกผมก่อนที่จะลงเรือคืนหนึ่งครับ สมมุติว่าพรุ่งนี้จะลงเรือบอกผมคืนนี้ว่า วันพรุ่งนี้เดี๋ยวเขาอ่ะจะไปกินข้าวกับเพื่อนนะ ลงเรือไปกินข้าวกับเพื่อน แล้วผมก็ถามว่าไปกับใครเขาก็บอกว่าไปกับเพื่อนกติกแค่นี้ครับ ผมก็ไม่ได้ถามต่อ แล้ววันที่ลงเรือก่อนที่เขาเขาจะเดินทางออกจากบ้าน ผมได้นอนอยู่บนเตียง แล้วเขาก็แต่งตัวเสร็จแล้วเขาก็เดินขึ้นมาลาผม ว่าที่รักเขาไปแล้วนะเขาออกจากบ้านแล้วนะ มาหอมแก้ม ครับ ก็คือ นั่นแหละครับ
วันนั้นเราเลยรู้สึกว่าเหมือนเป็นการเป็นลางสังหรณ์เหมือน
ไม่ได้เป็นลางอะไรเลยครับ ก็คือปกติเหมือนเขาออกไปถ่ายละครเขาก็มาลาผมปกติเลยครับผม
ค่ะ
ครับ
บอกแค่ว่าจะไปกินข้าวกับเพื่อนใช่ไหมคะแล้วบอกว่ามีคุณกติกแล้วก็มีใครอีกไหมคะหรือบอกแค่ชื่อคุณกติกคนเดียว
ใช่ครับ บอกแค่ชื่อกติกคนเดียวครับ แล้วผมก็ไม่ได้ถามอะไรเพิ่มแล้วครับ แล้วอีกอย่างผมอยากพูดนะครับ ผมไม่รู้ผมไม่ได้รู้จักกับคนบนเรือเลยนะครับ สักคนเดียว ผมรู้จักแค่กติกแค่คนเดียว แล้วผมก็ไม่ได้สนิทกับกติกด้วยครับ แล้วคนที่บอกว่าผมรู้จักกับคนบนเรือคนคนบนเรือรู้จักผม ผมไม่เคยรู้จักใครเลย ผมไม่มีเบอร์ ผมไม่เคยคุยกับใครทั้งนั้น คนบนเรือ คนแล้วคนชื่อคนชื่อ X ที่ออกมาให้สัมภาษณ์หรือที่ออกมาให้ข้อมูล ออกรายการอะไรสักอย่างผมได้ไปดูมาแล้วผมรู้จักกับเขาแต่ผมไม่ได้สนิทกับเขาผมรู้จักกับเขาแค่วันเดียวคือเพื่อนผมที่เป็นเพื่อนสนิทผมชื่อน็อตน็อตเป็นเพื่อนผมรู้จักกับคนชื่อ X เป็นเป็นรุ่นน้องกับคนชื่อ X แล้ววันนั้นผมได้ไป ขับรถเล่นกับเพื่อนผมแล้วก็รุ่นน้องผม ที่บางแสน เพื่อนเพื่อนผมที่ชื่อน็อตโทรไปหาคนชื่อ X ว่าพี่เดี๋ยวผมไปขับรถเล่นกันที่บางแสนเขาก็ติดต่อกันอะไรของเขาแต่ผมไม่ได้รู้จักกับคนชื่อ X เพิ่งไปรู้จักกันแค่วันนั้นแล้วหวัดดีครับพี่พี่ชื่อ X แค่นั้นเลยแล้วผมก็ไม่ได้ติดต่ออะไรเขาไม่มี connection ไม่มีไลน์ไม่มีอะไรกับเขาเลยเขาสนิทกับคนชื่อน็อตมากกว่าเขาเจอผมแค่ครั้งเดียวก็คือวันที่ขับรถเล่นแค่นั้นเลยครับแล้วผมก็ พูดอธิบายข้อมูลที่มีประโยชน์ กับทาง ดี เอส ไอ ไปหมดแล้ว คือผมไม่สามารถพูดอะไรได้มากกว่านี้นะครับ
หลังหลังจากที่พี่แตงโมออกจาก
ครับผม
ออกจากบ้านไปอะค่ะ
ครับ
ได้ได้พูดคุยอะไรกันอีกไหมคะ
ไม่ได้ก็คือทักมันอยู่ในข้อความมันอยู่ในรูปรูปคดีครับก็คือมีหลักฐานทุกอย่าง ผมให้ทาง ดี เอส ไอ ไปหมดแล้วครับ
อืมวันนี้ยัง
สรุปเราทักข้อความกับคุณแตงโมไปครั้งล่าสุดกี่โมงอะคะ
อ่าล่าสุดที่ ที่ที่ไม่ได้ไม่ได้ติดต่อกันแล้วประมาณหนึ่งทุ่มสิบเก้านาทีครับ
หนึ่งทุ่มสิบเก้าคือครั้งสุดท้ายที่เราได้
อืม
ใช่
ติดต่อคุณแตงโมได้
ใช่ครับ
วันนี้ยังเชื่อว่าเป็น
ตอนนั้นเขาบอกว่าอะไรคะตอนนั้น
คือเขาก็ถามผมว่าเธอกินข้าวหรือยังเขามาถึงที่ร้านอาหารแล้วลงเรือกินข้าวแล้วเธอทำอะไรผมก็บอกผมผมทำงานทำไมเธอไม่บอกเขา ก็ผมไม่ได้บอกคืองานผมผมทำงานไม่ได้ผมไม่ได้ทำงานประจำวันนี้ผมอยากทำอันนี้พรุ่งนี้ผมอยากทำอันนี้ผมมีหลายอาชีพครับ
แล้วที่ตามได้ยินว่ามีคนบอกว่า
เดี๋ยวผมขอ
จ้างให้ให้
ขอมากครับขอโทษ
ไม่
คุณ
นะครับ
ขอขออีกนิดนึง
แตงโมไป
อ่า
ขอโทษ
ได้ไหมคะ
อ่าอ่าครับ
พอแล้วครับ
วันนี้ยังเชื่อว่าเป็นอุบัติเหตุอยู่ไหมคะ
คือลึกๆแล้วผมไม่เชื่ออยู่แล้วครับ
ค่ะ
ครับอ่าผมผมขอ
เออ
มันมันอยู่ในสำนวนคดีอะครับโทษ
อนุญาตนะครับ มันอยู่ในคดีหมดแล้วครับ
พี่เบิร์ตค่ะขอคำถามเดียวว่าตอนนี้
ทีนะครับ
อ่ะ
จนถึงสังคมมันโจมตีเราเรามองหรือว่าเราอยากอธิบายกับเขาว่ายังไงบ้างคะ
คือ ผมอยากให้สังคม เสพข่าวแต่ยังไม่ต้องเชื่อข่าวที่เสพทั้งหมด คุณควร คิดวิเคราะห์แยกแยะครับแค่นี้ครับขอบคุณ
ขอมากครับ
มีมีคนขู่
มากครับ
ขอมากครับขอมากพี่
บ้างไหมพี่เบิร์ดมีคนขู่บ้างไหมคะ
ขอมากครับ
ไม่มีคนขู่ผมครับผมไม่กลัวใครด้วยครับ
ขอมาก เฮ้ย ขอมากครับ ขอมากครับ ขอโทษทีนะครับ ขอโทษทีนะครับ ขอมากครับ ขอโทษทีนะครับพี่ ขอโทษทีนะครับ ขอ
เหมือนเหมือน
ขอโทษทีครับพี่
อ๋อที่ผมไม่ออกมาสามปี
อ่ะอ่ะ ค่ะค่ะ
เฮ้ยเฮ้ยติดกูติดกูติดไม่ไม่อย่าพูดอย่าพูด
เออ
ใจใจเย็นๆค่ะ
เอออย่าอย่า
ใจเย็นๆใจเย็น
อย่าพูดอย่าพูดที่ผมไม่ออกมาสามปีอ่ะ ผมเจ็บผมเสียใจแต่ละคนจิตใจแต่ละคนแม่งไม่เหมือนกัน
โอเค
ลายมือแม่งยังไม่เหมือนกันเลยความคิดยังไม่เหมือนกันเลยคุณจะมา
โอเค
เอาง่ายๆนะครับผมขอโทษที่มี อาการหรือ มีอาการแบบนี้ผมรู้สึก อึดอัดนะครับที่เจอข่าว คนโจมตีผมหรืออะไร ผม แค่อยากจะบอกว่า จิตใจคนเราแม่งไม่เหมือนกันเว้ย คนเรา ผมรับได้แค่เนี้ยผมก็รับได้เท่านี้ คุณรับได้เท่านั้นคุณก็รับได้เท่านั้น คือเหมือนกับว่า ทุกวันเนี้ยผมเลือกทำ ทำใจตามใจผมผมไม่ได้ทำตามใจคนอื่น ที่ผมไม่ได้ออกมาคนอื่นอยากให้ผมออกมา แต่นั่นคือทำตามพวกคุณ แต่ที่ผมไม่ออกคือผมทำตามใจผมครับ ขอบคุณมากนะครับ
ขอโทษทีนะครับขอโทษทีนะครับ
ค่ะพอละพอละ ขอบคุณค่ะพี่
เราพอดูรถ